สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการคนเล่นกล้องกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องของการถ่ายภาพให้เกิดความคมชัดนะครับมีหลายครั้งที่ท่านผู้ชมได้เคยถ่ายภาพแล้วมันเป็นภาพที่เบลอๆบ้างไหมครับโดยที่เราอยากให้มันชัดแต่ว่ามันเบลอถ้าเราจะชัดเราต้องชัดจริงๆนะครับเขาเรียกว่าโคตรชัดนะครับมันถึงจะเห็นความชัดได้อย่างตัวอย่างภาพที่อยู่ในโน้ตบุ๊กนี่คือภาพใบโพธิ์นะครับใบโพธิ์ที่ผมซูมกล้องเข้าไปเนี่ยชัดตรงจุดหยดน้ำเลยนะครับเพื่อให้เกิดความชัดที่สุดของหยดน้ำแล้วค่อยซูมถอยออกมาเพราะงั้นเวลาที่มันชัดที่สุดของจุดที่ใกล้ที่สุดแล้วเนี่ยพอถอยภาพออกมากว้างๆนี่มันก็จะชัดมากๆนะครับเวลาถ่ายภาพชัดขอให้จำไว้อย่างนะครับว่าเวลาจะชัดมันต้องชัดจริงๆนะครับมันต้องตั้งใจถ่ายสักนิดนึงไม่ใช่แบบว่าเราถ่ายแล้วไปอาศัย auto focus auto focus ของกล้องก็ไม่แน่นอนเสมอไปนะครับบางครั้งมันก็ผิดพลาดได้นะครับมันเป็น AI มันฉลาดไม่เท่าคนมันอาจจะมีข้อผิดพลาดที่ไม่ตรงใจเราเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดเราอยากได้ภาพที่ดีจริงๆเนี่ยถ้าเป็นไปได้ถ่ายด้วย manual ดีกว่านะครับวันนี้ก็คงไม่นำเสนออะไรมากไปกว่าการให้ดูภาพชัดๆกันในตัวอย่างนะครับดูกันเลยครับภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สาม ภาพที่สี่ ครับจากตัวอย่างที่คนเล่นกล้องถ่ายภาพให้เห็นเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าภาพมันชัดมากนะครับเราอยากจะถ่ายภาพให้สวยเราก็ต้องตั้งใจถ่ายภาพด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไปอาศัยความสามารถของกล้องนะครับจริงๆแล้วมันใช้ความสามารถของคนเข้าไปประกอบด้วยนะครับมันอยู่ที่มันนะหรือจิตใจของคนที่จะทำให้งานมันเสกสรรได้ดีนะครับไม่งั้นงานจะสวยหรือไม่สวยถ้าเกิดเราไม่ตั้งใจมันก็ไม่สวยครับทำกับข้าวไม่ตั้งใจมันก็ไม่อร่อยตัดผมไม่ตั้งใจมันก็ไม่สวยถ่ายภาพไม่ตั้งใจมันก็ไม่สวยครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในการที่เราจะทำอะไรให้มันดีนะครับคุณต้องใส่ความตั้งใจไว้ครับพบกับคนเล่นกล้องได้ใหม่ในครั้งหน้านะครับอย่าลืมกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe แล้วก็ติดตามกันในครั้งต่อไปของคนเล่นกล้องครับ